พี่ตุ๊กจะมาแนะนำวิธีการฝึกซ้อมการเล่นฟุตบอลจังหวะเดียวให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีวิธีการที่เล่นที่ดีขึ้นด้วยน้องๆบางคนอาจจะตกใจกลัวว่าเวลาส่งบอลจังหวะเดียวแล้วไม่ค่อยแม่นยำส่งทีไรนั้นเบี้ยวทุกทีเลยวันนี้พี่ตุ๊กมีวิธีครับเดี๋ยวมาฝึกกันเลยนะครับเริ่มจากมีผู้เล่นอีกสามคนนะครับมาร่วมกับพี่ตุ๊กเป็นสี่คนนะครับมาเลยครับ ขึ้นมาสามคนเลยครับลูกบอลหนึ่งใบนะครับ หลักการฝึกก็มีง่ายๆครับน้องๆครับก็คือว่าให้คิดก่อนเสมอว่าเวลาลูกฟุตบอลมานั้นเราจะส่งให้ใครส่งไปแล้วพยายามหาพื้นที่ว่างอย่าหันหลังให้กับลูกบอลนะครับเวลาส่งไปแล้วพยายามหันหน้าให้กับลูกบอลลูกบอลไปไหนพยายามหันหน้าแล้วก็เคลื่อนที่ไปด้วยนะครับเดี๋ยวเริ่มเลยนะครับทุกคนเคลื่อนที่ไปเลยนะครับเคลื่อนที่ไปเลยครับพี่ตุ๊กเริ่มเริ่มฝึกจังหวะเดียวนะครับคิดเลยนะครับว่าจะส่งให้ใคร นะครับ ส่งไปแล้วเคลื่อนที่ไปด้วยนะครับ คิดเสมอนะครับว่าจะส่งให้ใครนะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีความแม่นยำด้วยนะครับ ส่งแล้วก็เคลื่อนที่ไปเลยนะครับ ต่อไปมีคู่ต่อสู้เป็นป้องกันแล้วครับใส่เสื้อสีแดงฉะนั้นฝ่ายรุกจะมีสามคนนะครับพยายามนับหนึ่งถึงสิบให้ได้มากที่สุดนะครับถ้าส่งถึงสิบพาสเมื่อไหร่ถือว่าเป็นหนึ่งประตูนะครับฉะนั้นก่อนส่งทุกครั้งต้องคิดนะครับว่าเราจะเคลื่อนที่ไปทางไหนเริ่มเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบพอมีคู่ต่อสู้เมื่อไหร่พยายามนับหนึ่งให้ถึงสิบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบคือส่งให้ได้สิบพาร์ทถ้าส่งได้สิบพาร์ทเมื่อไหร่ถือว่าเป็นหนึ่งประตูเดี๋ยวเราไปฝึกกันเลยครับ เคลื่อนที่ครับ ดีมาก สวยมากครับ เยี่ยม เวลามีคู่ต่อสู้แล้วเนี่ยพยายามนับให้ได้สิบครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับส่งจังหวะเดียวนะครับรับรองว่าถ้าน้องๆสามารถฝึกได้ต่อไปเวลาน้องไปทำการฝึกซ้อมหรือว่าแข่งขันจริงๆนั้นการส่งลูกจังหวะเดียวนั้นไม่ต้องกลัวอีกแล้วว่าเราจะส่งไม่ตรงครับอย่าลืมไปฝึกกันนะครับ